ขอบคุณทีเจจักรมากครับผมที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นเทคโนบันเทิงในรายการ Cyber City โดยการมาวิเคราะห์พูดถึงเรื่องราวของคอนโซลเกมในวันนี้นะครับ จาก Play เรามาพูดถึงเรื่อง Work บ้าง แต่เป็น Work ของเรียกว่าเป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญมาก ๆ นะครับ และเป็นความตั้งใจของ SIPA นะครับ มาทวนกันอีกทีครับ SIPA ย่อจากอะไรครับ SIPA มาจากคำว่า Software Industry Promotion Agency ที่มีความตั้งใจนะครับจะผลักดันงานมหกรรมทางด้านซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกนั่นก็คืองาน Software Expo Asia 2013 นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้เกริ่นนำไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนวิทยากรหรือว่า spokesperson ของงานที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้นั้น มีใครมากันบ้าง ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามครับผม ติดตามได้กับสกู๊ปพิเศษในวันนี้ครับ
สำหรับงานนี้เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 วันนะครับ ก็วันที่ 26 ถึง 28 กันยายน นะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ในงานนี้เองเนี่ยก็จะมีspeaker หลาย ๆ ท่านที่ เข้ามา ร่วมเป็นวิทยากรนะครับ จะมีท่าน Professor Takeuchi จาก Harvard University นะครับ ซึ่งท่านเป็น chair ของ IT ใน World Economic Forum นะครับ ก็จะเข้ามาพูดถึงเรื่อง Unite Asia Innovation ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญของงานก็เป็นธีมของงานด้วยนะครับ จากนั้นก็จะมี ท่าน CEO แล้วก็ Founder ของ Infosys นะครับ ท่านก็จะมาพูดให้ฟังในเรื่องเกี่ยวกับการ ดำเนินธุรกิจนะครับ แล้วก็การมองในเอเชียแปซิฟิกว่าจะโตอย่างไรในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศโดยเฉพาะเรื่องการซอฟต์แวร์นะครับ ส่วน ท่านที่ 3 ก็จะเป็น chairman ของ Visa นะครับหรือ CEO ของ Visa ซึ่งก็เป็น ในส่วนที่ทาง World Congress ของ IT นะครับ ก็จะ มาให้มุมมองที่กว้างไกลไปกว่าในเอเชียแปซิฟิกนะครับ รวมถึงผู้ที่จะเข้ามานั่งอยู่ใน panel เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ได้รับการคัดเลือกมาอย่างดีทั้งสิ้นนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจขอให้ติดตามชมกันนะครับ